ถือแล้วเนี่ยครับของพี่อันนี้ได้แล้วหนึ่งใบนะ
นี่ไงคุณทำได้
มันก็ง่ายไงมันเป็นจานถ้วยเดียวอ่ะ
ไม่ค่อยร้อนเลย
นี่
เราสองรูอ่ะ
นี่นี่
พี่เริ่มทำเลยก็ได้ของพี่น่าจะทำให้สวย
มันก็ง่ายไงก็อันนั้นมันง่ายกว่าของคุณพี่คุณพี่เขามาใส่อันนี้ให้หนูอ่ะทำไมคุณพี่อันนี้แล้วอ่ะ
ทำถ้วย
อันนี้ให้หนูอ่ะ
กี่ใบนะ ห้าใบใช่
ห้าใบครับ
อย่ามาขโมยของเรานะ
เอา
เฮ้ยเขาขโมยใบใหญ่
ใครเขาจะขโมยของมึงเขาวางไว้หมาไม่เอาเลยมั้งอะไรขนาดนั้น แล้วใครมันเก็บมาล่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ได้มาแล้วนะครับหนึ่งใบ
ได้แล้วค่ะ
ด้านบนนี่ในลองอธิบายวิธีการทำหน่อยครับกับวิดีโอครับผม
เอ่อขั้นตอนการทำใช่ไหมคะก็อย่างแรกก็
ครับอันอันนี้คืออะไรครับอธิบายในตอนต้นเลยครับ
อันนี้เป็นถ้วยค่ะถ้วยทำจากผักตบ
ครับ
ค่ะ อย่างแรกก็คือเอาผักตบค่ะเอาเอาแป้งทาบนผักตบก่อนแล้วก็
ครับ
เสร็จปุ๊บก็เอากระดาษค่ะวางทับอีกทีนึงแล้วก็เอาแป้งทาอีกรอบนึงค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
ทำเป็นจานกระดาษก็ได้
เอาเป็นใบตองค่ะทับ
ด้านบน
ใช่ทับด้านบนอีกทีนึง
ด้านบนทีหนึ่งทำไมต้องใช้ใบตองไม่ใช้ใบผักตบทั้งคู่เพราะอะไรครับรู้ไหมครับ
มันน่าจะทำเป็นเหมือน โครงอะค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะใช่
คือคือถ้าใบตองเนี่ยคืออย่างนี้อธิบายเพิ่มใบตองเนี่ยมันจะรองอาหารได้เลยไง
ใช่ อ๋อค่ะ
ทั่วไปไหมเราใบตองรองอาหารเยอะถ้าผักตบเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ไม่สะอาดพอประมาณนั้น
อ๋อค่ะ
ครับ
โชว์หน่อยค่ะ
ไปโชว์ไกลๆค่ะ ไปโชว์ไกลๆค่ะ
อีปอนดีแล้วที่เราเอาอันนี้อันนี้ใหญ่